เดี๋ยวนี้นะคะ น้ำจะมาสาธิตพาคุณแม่เข้าห้องน้ำกันค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องพาคุณแม่ลุกนั่งให้ตรงก่อนนะคะ คุณแม่ค่ะนั่งค่ะ แล้ว รถนะคะ แล้วก็เปิดพนักพิงสองข้างออกมาอย่างนี้เลยนะคะ เปิดให้สุดเลยนะคะ แล้วก็ดันเข้าไปข้างในค่ะ สอดเข้าไปใต้เตียงให้ตรงกับผู้ป่วยนะคะ และก็นี่เลยยกเท้าคุณแม่วางบนพนักวางเท้าเช่นนี้นะคะ สองข้างค่ะ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ดันรถเข้าไปให้ชิดนะคะ ชิดขอบเตียงเลยค่ะ แล้วก็ล็อกตรงนี้ไว้นะคะ ล็อกที่ล็อกล้อไว้เพื่อลดการรถเลื่อนค่ะ ตรงนี้เลย และตรงนี้ จะค่อยๆยกขาคุณแม่ขึ้นสอด รถเข้าไปนะคะ ตรงใต้ขานะคะ แล้วค่อยๆยก แขนคุณแม่ขึ้นเพื่อที่สอด อ่า วางบน ก้น ข้างนู้นก็เช่นกันนะคะทำเหมือนกันเลย นี่ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะข้างนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ตรงนี้พนักพิงด้านหลังนะคะ เราก็ล็อกตรงนี้ไว้ซะเพื่อลดการลดเลื่อนนะคะ ตรงนี้ ล็อกชั้นที่หนึ่งนะคะอ่าต้องได้ยินเสียงกรึบอย่างนี้ด้วย แล้วนี่คือล็อกชั้นที่สองนะคะเข็มขัดคาดไว้ค่ะ ก่อนลดเลื่อนแยกจากกัน ผู้ป่วยจะได้ปลอดภัยค่ะ และทีนี้อ่ะเดี๋ยวจะพาคุณแม่เข้าห้องน้ำแล้วนะเคลื่อนคุณแม่ผู้ป่วยเข้าห้องน้ำได้สบายๆเลย ทีนี้ก็มาถึงห้องน้ำแล้วนะคะ การเข้าห้องน้ำของคุณแม่เนี่ยสะดวกมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลย แล้วก็รถเข็นคันนี้สามารถคล่อมบนโถชักโครกได้เลย ไม่ต้องยกตัวคุณแม่วางเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ